เนี่ยดู มันจะดังก๊อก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  เดินหน้าก็ดังก๊อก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  ถอยหลัง เนี่ยดังหนักเลยเดี๋ยวต้องรื้อดูครับว่าข้างในมันเป็นยังไง แป๊บหนึ่งครับ มันก็มืดแล้ว เดี๋ยวมาลุยกันตอนแรกก็ถอดท่อก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น yamaha Qbix แต่ถ้าล้อลอยแบบเนี้ยหมุนมันจะไม่ดัง แต่ถ้าล้อลงพื้นแล้วหลุนดังก๊อกก๊อกก๊อก น่าจะมีปัญหากับชุด ขับหลังเดี๋ยวต้องลองรื้อดูก่อนครับ ก็ประมาณนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ นานาท่านๆเพื่อนๆที่มีอาการเดียวกัน ไปลุยหรือ อันนี้เครื่องมือนะครับที่สั่งมาจาก Lazada 500 บาทดูได้มาโอ้โห มีทุกเบอร์มียันไซส์เท่าไหร่นะ กี่มิลนะ32ยันแบบโอ้โห ยันเบอร์อะไร เบอร์8โอ้โห หนามาก เหล็กอย่างดีเลยดู500 บาท เดี๋ยวมาใช้อุปกรณ์เครื่องมือตัวนี้และอุปกรณ์ตัวนี้ละหรือ ลุยครับ เมื่อกี้แทบไม่ได้ออกแรงขันเลย น็อตตัวเนี้ย เหมือนตอนปะยางหรือว่าอะไรช่างลืมขันให้มันแน่นหรือเปล่า เพราะผมใช้ประแจตัวนี้โหนมา มันไม่ได้ออกแรงก็เปี้ยอะไรเลย หรือว่าเอาขั้นมาประคองประคองใช่ เดี๋ยวเราต้องดูเช็คดูลูกโป่งลูกปืนตรงนี้ทีว่า มันแตกไหมลูกปืนตัวเนี้ย พอดีเดี๋ยวน้ำเนื้อมันเข้า เราคอยดูครับ เมื่อกี้ดูฝั่งนี้แล้วน่าจะเป็นที่ลูกปืน ตอนนี้ เดี๋ยวเราถอดกรองอากาศก่อนแล้วก็มาถอดแข้ง ถอดน็อตข้างใน โอเค คอยติดตามครับ ถอดไปเรื่อยครับ ถอดกรอง หรือไม่ยากครับเพื่อนๆ หรือตามน็อตเลย ถ้าน็อตเราหรือแล้วเราถอดออกมาตรงไหนเราก็ใส่เข้าไปที่เดิม ใส่ไม่ถูกเราก็ ทิ้งมันไป เล่นนะ หรือเอาที่เรา ถนัด แล้วก็ไล่ดูโอ้โหเหนื่อยมาก เศษหินเศษอะไรเยอะแยะเราก็ได้เช็ดทำความสะอาดของเราได้เอง ช่วงนี้โควิดระบาดเราก็ต้อง โอ้โหดูเลยเศษ เยอะ
เพียบ
เพียบเพราะเราลุยไง เราก็รื้อแล้วรื้อได้แล้วก็รื้อ ประมาณนี้ แล้วก็มาถอดนี่เจ้าแข็ง อันนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 8น็อตเบอร์ 8 8อะไรนะ ทำงานกลางคืนครับพอดีเดี๋ยวกลางวันไม่ว่าง แยกไว้น็อตแข็งน็อต กองแล้วก็แยกไว้อันไหนน็อตอันไหนก็แยกไว้ ถอดไม่ยากไอ้พวกนี้ แน่นไปหน่อย แต่ล้อลอยล้อหมุนมันไม่ดัง แต่ถ้าล้อลงพื้นเราลุนปุ๊บมันดังปุ๊ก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  น่าจะเป็นลูกปืน เดี๋ยวเรามาลื้อดูที สุดท้าย เรามาถอดดู ถอดแล้วก็ยับยับยับหน่อย ไล่ครบได้ ปื๊บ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  อ๋อนี่ตัว เพราะว่ามันแน่นแท้ นี่ แพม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  ตาฝุ่นไม่เยอะ ลูกปืน ถอดมาแล้วก็มาดูตัวนี้ด้วยมันเฟิกป่ะบางทีลูกปืนตัวนี้มันชอบเฟิกนะ บูทเนี่ย ลาเฟิกมันวิ่งความเร็วเยอะๆมันจะดัง นะต้องดูด้วย ปืนตัวนี้สำคัญ บางคนก็หาว่าเอ้ยเหี้ยมันเปลี่ยนชามแล้วทำไม มันดังอะไรมันคูดอะไรไปไล่เจียแข้งเจียอะไรจริงๆไม่ใช่บูทลูกปืนตัวนั้นแล้วมันเสีย นี่นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาถอดชุดนี้ ออก ก่อนที่จะถอดน็อตตัวนู้น ตัวทับ ได้ สั้นไป เดี๋ยว ติดไฟผ่าน จบ เดี๋ยวเราก็มาถอดน็อตตัวนี้จะมีน็อตอยู่ข้างในอยู่ประมาณ 1 2 3 ตัวแต่ว่าเราต้องลองน้ำตรงนี้ไว้นะ อยู่อ่างแตก เนี่ย จับนี่รู้เลย กุ๊กกักกุ๊กกักอะไรเนี่ย โยกซ้ายโยกขวาเนี่ย น่าจะมีผลนะลูกปืนตัวหลังลูกปืน เดี๋ยวเรามาดูกัน ถอดน็อตก่อน เบอร์อะไรวะเบอร์8นะ เบอร์8 เฟืองท้าย ต้องถอดล้อถอดอะไรอ่ะสองฝั่งนะมันจะทำงานง่าย เดี๋ยวเม็ดว่าสึกไม่สึกเลยทีเดียว อันนี้น็อตของชุดนี้จะ ไม่รวมชุดนี้มันจะเงามันอยู่ข้างใน เราแยกไปตรงหากตรงนี้ ครบแล้วแล้วเรามาถอดฝั่งนี้ ถอดฝั่งนี้ครับ แล้วถอดชุดนี้ด้วย ปึ๊บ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  เริ่มเอา เมื่อกี้เอาออกแล้วเอาใส่ไปใหม่อีก ชุดนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องถอด สายเบรกหลังด้วย ลืมถอด ไม่เคยทำ ทำครั้งแรก เอาออกมา เราจะได้ถอดออกมาง่าย
ฝุ่นเยอะเหนียว
เอาไว้ก่อน มา นี่ ได้กลิ่นน้ำมันครับน้ำมันเฟืองท้าย อันนี้เบอร์อะไรวะ นี่เบอร์10 เบอร์10แล้วก็นี่เลย 10 ไหลแล้วครับ ไหลแล้ว นี่ชุดเฟืองท้าย เราไว้กับชุดเฟืองท้ายเลย ง่าย ยังไม่หมดนะครับ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเบอร์อะไร เบอร์ 8 เดี๋ยวใส่ตัวครับ เราแยกน็อตไว้อะดี เราจะได้ไล่ถูกว่าตัวไหนตัวไหน นี่ก็น่าจะหมดละ นี่ครับ หมดแล้วครับ ค่อยๆดึงครับ ติดเนี่ย สายนี่ ติดสายเบรก ดันไปก่อน แกะสายเบรกก่อน ติดยางอะ จบ ง่ายเลยนะ ออกมาแล้ว ไม่มีก็ต้องซื้อพิมพ์รอง หน้าตาเป็นแบบนี้ มืดหน่อย เดี๋ยวเรามาไล่เช็คดูว่ามันเป็นอะไรอีกทีนึง เป็นชุดนี้ ไม่มีไฟนะ ตาม ถอดปลั๊กเกนออกก่อน เกนตัวนี้สำคัญครับ ต้องแกะดีๆ เดี๋ยวมันจะนี่ได้ ไม่ออกว่ะ ต้องหาอะไรล็อก เลาะเลย ระวังบาดมือ คม ตัวนี้จะคม ถ้าเราไป กระชากออกมาแรงๆนี่ได้งง เจ็บเก็บไว้ แล้วไม่ต้องซื้อตัวนี้ เงี้ยไม่ดีแล้วเป็นเรื่อง เป็นตังค์ เดี๋ยวมาดูว่ามันดังเพราะอะไรนะ ว่าลูกปืนตัวไหนมันดัง เดี๋ยวเรามาไล่เช็คดู อันนี้มันเฟืองสะพาน เฟืองครับ สภาพก็ดี ภาพดีอยู่ ปืน แน่น อ๋อนี่ไง เจอแล้ว ถ้าลูกปืนเราหมุนแบบนี้มันจะ ไม่สะเทือนมือ ถ้าเกิดว่าของที่มัน ไม่เสียนะ ถ้าของเสียนี่ คือในมือเราเลย อันนี้ไม่เป็น นี่ไม่เป็น หนึ่ง นี่ไม่เป็น นี่ไม่เป็น นี่เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้เลย เอามือเอานิ้วแย่เข้าไปเนี่ยรู้เลย กึกกึกกักกึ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 กกักกักกึกกึกกึกกักเนี่ย ตัวนี้ครับแต่พรุ่งนี้เราต้องซื้อตัวนี้มาทำการเปลี่ยนตัวนี้ไม่เป็นไร
ไป
เนี่ยครับ วิธีการดูดเอาลูกปืนออก แล้วก็หาน็อตที่มันมีอยู่กับตัวรถ
นั่นไงเรียบร้อย
เรียบร้อย ออกแล้ว เนี่ยเราก็ใช้ เหล็กยางหน่อย ใช้อุปกรณ์ที่เรามีครับ
อืมดูดออก
ดูดออก พอเราตอกแล้วมันกลัวมันเสียไง เนี่ยไอตัวนี้ก็จะเป็นน็อตคอท่อ ตัวเมียสองตัวนี่เป็นน็อตคอท่อ ไอตัวนี้ก็เป็นน็อตหางเบรกที่อยู่กับตัวนี้ลองไว้ส่วนนี้จะเป็นชาม ที่มันเสียแล้วแล้วมันมีรูก็มาลองไว้ ส่วนตัวนี้ลูกปืนเจ้าปัญหาที่มันอยู่ตัวนี้เราตอกกลัวมันเสียไง ใช้ดูดดีกว่านิ่มไอตัวนี้ก็เป็นตัวน็อตล็อก ชุดชามคาร์ดไอตัวนี้ก็เป็น น็อตที่ดึงตัวกรองพลาสติก แค่นั้นแหละมีแค่นี้ ออกแล้ว ไม่ต้องไปซื้อตัวดูดราคาแพงๆครับ เราหาได้เราก็จัดเลย ตัวนี้เราก็จบเราได้ตัวปัญหาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปซื้อลูกปืนตัวนี้มาเปลี่ยน เอาลูกนี้ไง ปืนนี้มันอยู่ข้างในนี้ตัวนี้ ใส่แล้วมันมีอาการปลายสั้นเนี่ย ปลายจะดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกเงี้ย มันจะดังก๊อกก๊อกก๊อก โอเคประมาณนี้ครับจบ นี่เป็นวิธีการใส่นะครับแล้วก็ จะดูดเข้าไปเหมือนเดิม อุปกรณ์ของเรา ลองได้แล้วก็ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป เหมือนเดิมต้องจัดเรียงให้ดี ไม่ต้องตี ใช้ลูกปืนเดิมลองเลย หน้าแป้น บ่ามันจะได้พอดีแล้วครับ ขันดูดเข้าไป อันนี้จะช้า แป๊บหนึ่งใช้เบาะ จะไว เปิด ตอนมันกำลังสวย เปิดดิ <coughs> พอมา
ครึ่งลำแล้ว
ดูดเข้าไป ไม่ต้องตอบ เพราะเราอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เสียงดัง รบกวนเรา ถึงแล้ว
ตกไปหน่อย
เอียงหน่อย เอาคายออก คายตั้งให้มัน ตั้งใหม่ ขยับให้มันดีๆหน่อย กดดีๆ นี่นะ ค้อนมา
ลงล่างเยอะไปนิดนึง
ไม่เป็นไร
ขึ้นบนหน่อย
ไม่มีผล ประกอบไปเรื่อย น็อตเรามาจากไหนนะครับ ประกอบเข้าที่เดิม อันนี้เบอร์ 10 ที่เรา ยุงกัด แค่พอตึงมือ ไม่ต้องให้มันแน่นมาก เดี๋ยวมันจะเปียกขาด เหลือเบอร์ 10 เบอร์ 10 เราใช้บล็อกเรา ใส่ผัก ใส่เบรก ที่เดิม ปริง ค่อยๆทำไปครับ ทำไปคิดไป ไม่ต้องรีบ ไม่ดึง ถ้ามาจากตรงไหนเราก็ประกอบเข้าไป ให้มันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะ ลองเอาลูกกระล้อใส่ก่อนแล้วเราลอง หมุน เดิน หน้าถอยหลังตัวเปล่าดู ถ้ามันไม่ดังก็โอเค เดี๋ยวเรารับชม ประกอบแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำมัน ไม่มีน้ำมัน เดียว เบอร์อะไรวะไม่เคย 22เดี๋ยวเอารถลงก่อน
22
เดี๋ยวจะลองรุนดูมันดังก๊อกๆไหม สรุปไม่ดังแล้วนะ หาย เดี๋ยวเราใส่น้ำมันประกอบ ดังไหม ไม่ดังแล้วนะ จบ ไม่หายแล้ว โอเค เดี๋ยวใส่ท่อประกอบใส่น้ำมันจบเลย <laughs> วันนี้โดนไปเท่าไหร่ไหนสัมภาษณ์หน่อยดิ โดนไปกี่ร้อย
อุ้ยถูก
กี่บาท
290
290ทำเองครับแค่นี้ เดี๋ยวรอดูตอนจบ ลองไปบิดดู นี่ประกอบเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย นิ่มเลย นิ่ม นิ่มปิ๊ด ดังก๊กกักก๊กกักนิ่มแล้ว แล้วก็ถือเวลาทอดเราก็มาเช็คพวกชามเช็ค ฝุ่นเช็คอะไรจบเสร็จแล้วคิวบิก เล็กน้อยรถแก๊ป เช็คความเรียบร้อย โอเค ประมาณนี้ จบ บ๊ายบาย จุ๊มบุย พักผ่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ